ประโยคสร้างแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล จงฟังประโยคเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าถ้อยคำเหล่านี้จะซึมซาบเข้าสู่ความคิดและจิตใจของคุณ และเมื่อคุณมีความคิดและจิตใจ เช่นเดียวกับคนเหล่านั้นที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ผลที่ออกมาจากชีวิตของคุณก็จะเป็นเช่นเดียวกับคนเหล่านั้นเช่นกัน ถ้อยคำเหล่านี้คือพลังที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในอนาคต จงตั้งเป้าหมายไว้ที่ดวงจันทร์ เพราะถึงแม้ว่าคุณจะไปไม่ถึง อย่างน้อยคุณก็ยังได้อยู่ท่ามกลางหมู่ดาว เรสบราวน์ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จคือความปรารถนา นโปเลียนฮิล เริ่มณจุดที่คุณยืนอยู่ ใช้สิ่งที่คุณมี ทำสิ่งที่คุณทำได้ อาร์เธอร์เอส ความฝันของพวกเราสามารถเป็นจริงได้ หากเรากล้าที่จะไขว่คว้ามัน วอลต์ ดิสนีย์ หากคุณไม่เสี่ยงมากกว่าคนปกติ คุณก็จะกลายเป็นคนธรรมดา จิมรอน โอกาสไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่คุณต่างหากที่สร้างมันขึ้นมา คริส แกรดเนอร์ หากคุณตั้งเป้าใหญ่มาก ถึงแม้มันจะล้มเหลว แต่ก็เหนือกว่าความสำเร็จของผู้อื่น เจมส์ คาเมรอน ไม่ว่าคุณจะเห็นความสำเร็จเบื้องหน้าเพียงไร เบื้องหลังคือความพยายามอย่างเหลือล้นของคนคนหนึ่ง ไวท์ เพชา สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่การที่เราตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไปแล้วทำไม่ได้ แต่เป็นการที่เราตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไปแล้วทำสำเร็จต่างหาก ไมเคิลแองเจโล คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ก่อร่างสร้างตัวจากก้อนอิฐที่คนอื่นปาใส่เขา เดวิด บริงเลย์ หากคุณเกิดมาพร้อมกับความยากจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่หากคุณตายพร้อมกับความยากจน นั่นต่างหากคือความผิดของคุณ บิลเกต ความลับของความสำเร็จทั้งหมดในชีวิตคือ การค้นหาว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร แล้วลงมือทำสิ่งนั้น เฮนรี่ ฟอร์ด จงทำความฝันของคุณให้เป็นจริง หรือจะรอให้คนอื่นมาจ้างคุณ เพื่อไปทำความฝันของพวกเขาให้เป็นจริง แซร่า เกรย์ ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ คือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย และการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย คือความล้มเหลว มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก หากคุณไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางใด ท้ายที่สุดคุณก็อาจจะไปจบลงสักที่หนึ่ง ที่ที่คุณไม่ได้หวังเอาไว้ ลอเรน เจ ปีเตอร์ ถ้าคุณวิ่ง คุณอาจจะมีโอกาส แต่ถ้าคุณไม่วิ่ง คุณได้สูญเสียโอกาสไปแล้ว บารัก โอบามา ทำหรือไม่ทำเท่านั้น ไม่มีคำว่าลอง โยดา ผมได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ใช่การที่ไร้ซึ่งความกลัว แต่แท้ที่จริงคือการที่เราสามารถเอาชนะความกลัวได้ต่างหาก เนลสัน แมนเดลา ความกลัวเป็นเพียงมายาคติที่เราสร้างขึ้นมา นโปเลียน ฮิล